วะหรือว่า
มึงเอาที่ขุดเพชรเปล่า
มีเหรอ
เอาไหมล่ะ
เอามาดิ
แป๊บนึงหายเนี่ย
เดี๋ยวกูไปโหลดเอ็กซเรย์มาดีกว่า
จะฟัง
เรื่องนี้มันการเอ็กซเรย์ป่าวะ ปลั๊กอินไม่ปิดด้วย โชว์นี่ว่า ต้องหา อุ้ยอย่ายิงดิ มันไม่มีการเอ็กซเรย์เหรอ
ได้กูยัง
ฟุกอยู่ไหนวะ
ฮะ ออกมาช็อปไปดูนี่ไอ protect TNT
เท่าไหร่
TNT มี TNT
กูถามว่า protect เท่าไหร่
เท่าไหนอะ protect เอาเฮ้ยอันนี้อ่านอะไรอะ ไปขายของไม่ไปอะ ได้ protect ก่อน เดี๋ยวว่า protect ไม่ใช่ protect มึงมาช่วยหาดิเลย protect อะ
กูหาแร่อยู่
แน่เลย กูหา protect
มึงก็ถามแอดมินไปดิ
เล้งเล้ง
อะไร โอ้ยโห ไหนอะฟุกที่ขุดเพชร ที่ขุดเพชรอยู่ไหน มึง set home ยังเนี่ย ไม่เบามาก
เพชรยัง
อะไรนะ
โฮมยัง
อะไรนะ
เพชรโฮมยัง
กูเซ็ตแล้ว
กูหา
ไม่มึงสะท้อน
มันเป็นแบบเนี้ย เขียน
มึงกลับ home ไม่ได้เหรอ
หาได้แต่กูหา protect เขียนนี่ว่าโพหาที่ไหน
กูถามแล้วมันไม่ตอบหรือตอบวะ
กูก็ถามเนี่ยมันบอกมีอะไรติดต่อเนี่ย เฮ้ยครั้งแรกกับกูจริง
มึงเล่นที่อะไรเนี่ยเสียงระเบิดอะ
เล็กเล็ก
ฮะฮะ อะไร
กระจกกันเอากระจกมา
กระจกเหรอ เสียงมึงกระตุกอ่ะ
เล็ก
อะไร
ตก
อะไรนะ
เล็กคือมันไดมอนด์ตก10 อันเล็ก20 อัน เล็ก
อะไร
ไหนอยู่บ้านปะ
นี่ไงฟุกมันถาม
กูอยู่บ้านเล็กมาที่บ้านด่วนเล็กมาที่บ้าน
มาแล้ว
ไหนอะมาไดมอนด์กูเจอคนตกเว้ย
ฟ้าผ่าเลย
เจ๋งเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยไปตั้งนานแม่งไม่เผาให้กูเลย
เก่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ ยาอะไรวะ ยาอ่อนแอเหรอ
ตีกูเนี่ยจะเลือดหมดแล้วเนี่ย
ฟุกเตาเผาพังเว้ย
ทำไมวะ
มึงดูดิ เดี๋ยวตีป้ายออกให้
เนี่ยติด
มึงตีได้ที่ไหนล่ะ
เอาไป
เนี่ยมึงดูดิมันไม่โหลดอ่ะตรงเผาอ่ะ